สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของแม่นแม่นนะฮะถ้าคุณชอบหวยเราคือเพื่อนกันครับผม EP นี้นะครับอยู่ที่ล่างตัวเดียวนะครับสำหรับใครที่มองหาสูตรวิ่งระยะยาวนะครับ สูตรล่าง สูตรนี้นะครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนนะครับ งวดที่แล้วสายวิ่งไม่พลาดนะฮะใครที่ไม่พลาดสูตรนี้รับรองว่ามีปังแน่นอนฮะ สูตรยังเดินเข้านะฮะยังเดินเข้าที่หลัก10นะฮะ ออก 42 นะฮะหวยเข้าที่ 4 นะฮะก็แสดง ความดีใจ <laughs> กับสมาชิกนะฮะ ที่ปังกันในงวดนี้นะครับรับรองว่า หลายสูตรมากนะฮะวันนี้หลายสูตรมากที่ปังนะครับ ทั้ง3ตัวตรง2ตัวตัวเดียว หวยคู่หวยชน คือเข้าเยอะแยะมาก <laughs> เข้าเยอะแยะจนไม่รู้จะคือ จะพยายามลงให้มันหมดก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาต่อที่สูตรใหม่กันนะฮะแต่ว่า คลิป6โมงนะครับขอเป็นคลิปสูตรเดิมนะฮะ สูตรเดิมของงวดที่แล้วนะฮะสูตรที่หลุดไปในงวดก่อนเอามาลงนะครับเพราะว่าสมาชิกขอมานะฮะก็ตามนั้นนะฮะอ่ะสูตรนี้เดินมาระยะยาวนะครับเดินดีจริงๆนะครับแต่ว่าไม่ปักหลักนะครับเด่นล่างตัวเดียวแต่ไม่ปักหลักนะครับก็จะเข้าหลัก10บ้างนะครับหลักหน่วยบ้างแต่ส่วนมากเนี่ยสมาชิกก็จะเห็นว่าส่วนมากมันจะเข้าหลัก10กันนะครับมีงวดที่แล้วนู้นเข้าหลักหน่วยนะฮะ อ่ะวันนี้เข้าหลัก4หลัก10นะฮะใครที่ติดตามสูตรนี้นะฮะแล้วก็ เด่นบนนะฮะ ต่อกันเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็นชุดนี้ที่ต่อนะครับจับคู่ชน จับคู่2ตัวบนนะครับชนวิ่งนะครับถ้าไม่ชนก็จะเป็นชุดวิ่งนะฮะงวดที่แล้วนะครับชุดชนทำงานเหมือนเดิมนะครับก็ปังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หน่วยบนนะก็ ปัง <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าตัวที่2แอดเขียนผิดนะแอดเขียนเป็น6นะครับจริงๆมันเป็น0นะครับแต่ว่าแอดแก้ให้แล้วแหละนะฮะ แต่ว่าในช่องแม่นๆไม่เป็นไรนะเพราะว่าในช่องแม่นๆสูตรนี้ไม่ได้เอาลงนะครับเอาลงในช่องหลักนะฮะ สูตรนี้มัน เรียกว่าหลุดหน่วยนะฮะหลุดหน่วยแต่ไปเข้าหลัก10นะฮะ อ่ะก็จะชุดคลิปนี้จะเป็น6โมงนะครับคลิปนี้ก็จะเป็น4โมงนะครับก็เรียงตามกันไปอ่ะเดี๋ยวเรามาดู สูตรนี้ก่อนนะครับสูตรนี้นะครับ งวดที่แล้วคำนวณได้4นะฮะ เดี๋ยวเรามาคำนวณงวดนี้กันเลยนะครับสมาชิก เราจะใช้หลักแสน2ครั้งบวกหลักพัน1ครั้งนะฮะบวกด้วยหลัก10หมุนหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยหมุนหน้าครั้งที่2 3ครั้งนะฮะหลัก10หมุนท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลักหน่วยหมุนท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะฮะหลักร้อยหมุนท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลัก10หมุนท้ายครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็บวกได้เลขคงที่5 ฟังอาจจะทะแม่งทะแม่งก็ดูรอยมาร์กแล้วกันเป็นที่แน่นอน <laughs> อาจจะไม่ชัดเจนนะครับอ่ะเริ่มกันที่หลักแสน2ครั้งครับ หลักพัน1ครั้งนะฮะ แล้วก็บวก0 3ครั้งนะฮะ ที่อาจต้องเขียนนะจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้แต่ว่าอยากจะเขียนย้ำเตือนตัวเองว่าได้เขียนลงไปแล้วนะครับ มันจะได้ ไม่หลุด นะฮะบางครั้งสมาชิกเข้ามาเฮ้ยทำไมไม่บวก2ชุดนี้เข้าไปอะไรประมาณนี้นะฮะ ตัดปัญหาไปนะครับ อ่ะ ครบทุกหลักนะฮะเรามาบวกกันนะครับ ขอลากยาวเลยนะ 6เป็น7นะครับ เขียน6เฉยเลย7นะฮะ8 8 16 16บวก4 20ครับผม7บวก5ก็เป็น12นะฮะ20 30 32 20 30 32นะฮะ32บวก7ก็เป็น39อ่ะ วันนี้ ได้9นะครับ1เดือน9ได้9นะครับวันนี้ตัวเบลเลอร์เทอร์เลย เดี๋ยวขอรวมชุดก่อนนะครับ ล่างตัวเดียวนะครับจะมาต่อเนื่องไหมนะฮะในวันนี้จะเข้าไหมนะฮะ จะเข้าต่อไหมนะครับก็ฝากสมาชิกพิจารณาอีกหนึ่งสูตรนะครับสูตรนี้นะฮะเดินดีจริงนะฮะการันตีในงวดที่แล้วนะครับมา4หลัก10เลยนะ